สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเห็ดมือผีโผล่ใต้ศาลพระภูมิเจ้าของบ้านเชื่อมาให้โชคเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนางสำรวยก่อสูงเนินอายุ ห้าสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด ชุมชนโคกสูง เจ็ด เขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเผยว่าตนได้พบเห็ดปลาหมึกหรือเห็ดหมึกเหม็นหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเห็ดมือผีซึ่งเป็นเห็ดที่มีลักษณะแปลกเหมือนหนวดปลาหมึกโผล่ขึ้นมาเหนือดินบริเวณสวนไม้ประดับที่อยู่ใต้ศาลพระภูมิหน้าบ้านภายหลังลงพื้นที่ตรวจสอบพบกับนางสำรวยเจ้าของบ้านได้พาไปดูต้นเห็ดหนวดปลาหมึกซึ่งโผล่ขึ้นเหนือดินมีความสูง สิบ เซนติเมตรความกว้าง ห้า เซนติเมตรเมื่อเข้าใกล้จะได้กลิ่นเหม็นรุนแรงคล้ายซากสัตว์ตายมีแมลงวันเริ่มเข้ามาตอมเป็นจำนวนมากนางสำรวยเล่าว่าเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วได้มารดน้ำต้นไม้ในบริเวณดังกล่าวแล้วได้กลิ่นเน่าเหม็นตอนแรกคิดว่ามีซากตัวอะไรมาตายในสวนจึงค้นหาดูก่อนพบว่ามีเห็ดลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึกส่งกลิ่นเหม็นออกมาตนไม่เคยเห็นเห็ดที่มีลักษณะแบบนี้มาก่อนในชีวิตจึงให้หลานไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าเป็นเห็ดมือผีหนึ่งในเห็ดที่หายากของโลกทำให้คิดว่าเป็นการมาให้โชคลาภแน่นอนเพราะเป็นเรื่องยากที่จะเจอเห็ดแบบนี้จึงลองเสี่ยงดวงก่อนถูกหวยรับทรัพย์ไปงวดที่ผ่านมาล่าสุดพบว่าเห็ดมือผีได้งอกมาอีกครั้งเชื่อว่าน่าจะให้โชคอีกตนจึงประสานสื่อมวลชนมาช่วยเผยแพร่ให้ข้อมูลเผื่อว่าใครอยากจะตีเป็นเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อทั้งนี้มีชาวบ้านทราบข่าวเข้ามาดูเห็ดเพื่อนำไปตีเป็นเลขเด็ดแล้วหลายรายสำหรับเห็ดมือผีหรือเห็ดปลาหมึกมีชื่อเรียกทางวิชาการว่าเห็ดเขาเหม็นดอกเห็ดจะมีเมือกสีน้ำตาลหรือสีเขียวขี้ม้าหรือดำมีกลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นซากสัตว์ถือว่าเป็นเห็ดหายากอันดับสองของโลกอย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ